สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kan Vikor กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพาไปดูว่าเหรียญ ADA หรือ Cardano ที่ผมฝาก staking ไว้ที่ Binance เนี่ยเมื่อ 2 เดือนที่แล้วมูลค่า 150,000 บาทเนี่ยพอมันครบกำหนดแล้วเนี่ยมันจะมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ครบหรอกแต่ว่าวันที่ 13 เนี่ยมันจะครบแล้วนะครับ ซึ่งมันจะผ่านเหตุการณ์สำคัญของ Cardano หรือว่าเหรียญ ADA นี้ไปด้วยนะครับ ก็คือเหตุการณ์ Alonzo Hard Fork นะครับ หรือเป็นการขึ้น Smart Contract ในระบบจริงครั้งแรกของเหรียญ ADA หรือ Cardano ตัวนี้นั่นเองนะครับผมเรามาดูกันว่าเหรียญที่ผมไป staking ที่ Binance เนี่ยเมื่อ 2 เดือนที่แล้วเนี่ยลงทุนไป 150,000เนี่ยปัจจุบันมันมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่นะครับก็จะเป็นหน้าจอที่ผมแคปมาจากเว็บ Binance ของผมนะครับ ก็เนี่ยครับเป็นช่อง Earning นะครับ ในหัวข้อ Lock Staking นะครับ ผมก็ได้ Lock Staking ADA ไว้ทั้งหมด 3,103 เหรียญนะครับ ต้องเล่าเท้าความไปก่อนนะ เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วเนี่ย ผมได้ทำการเข้าไปซื้อเหรียญ ADA ที่ราคาประมาณ 46 บาทนะครับ แล้วมันดันติดดอย พูดง่ายๆก็คือราคามันตกอะครับ ตอนนั้นเนี่ยมันตกไปประมาณเหลือ 42 43 แล้ว ก็คือผมขาดทุนไปแล้วประมาณ 10,000แล้ว จาก 150,000เหลือประมาณ 140,000แล้วครับ ผมก็ยังไม่อยากขายเพราะรู้สึกว่าอนาคตเนี่ยมันน่าจะไปต่อได้นะครับ กลัวว่าขายไปแล้วเนี่ยมันจะเด้งกลับมากลายเป็นขายหมูนะครับ ก็เลยไม่กล้าขายนะครับ และช่วงนั้นเนี่ยผมได้ไปเปิดคลิปของช่อง Investor Network นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอไว้ให้ดูนะครับ ว่าเป็นวิดีโอไหนนะ ผมไปเปิดดูเขาบอกว่าให้ staking เหรียญ ADA ได้อะครับ ในวิดีโอนั้นเนี่ยเขาจะสอนวิธีการ stake เหรียญ ADA ในเว็บ Binance ไว้นะครับ ผมก็เลยลองไปทำตามดูนะครับ ก็เลยส่งเหรียญเข้าไปก่อนส่วนหนึ่งนะครับ ประมาณ100กว่าเหรียญนะครับ ไป stake ดูสักอาทิตย์หนึ่งแล้วมันก็มีดอกเบี้ยเข้าจริงๆอะไรเงี้ย ผมก็เลยส่งทั้งหมดในพอร์ตเนี่ยไป staking ที่ ADA ไว้หมดเลยนะครับ ก็เลยกลายเป็นจำนวนเท่านี้นะครับ ก็คือจริงๆแล้วมันมีอีกก้อนหนึ่งที่ครบกำหนดไปก่อนหน้านี้แล้วนะ ประมาณ100กว่าเหรียญนะ ซึ่งผมไม่นับละกัน ก็จะเป็น 3,103 เหรียญเนี่ย ที่ราคา 46 บาทต้นทุนผมนะ มันจะได้ดอกเบี้ยอยู่ประมาณ 7.79% ต่อปีนะครับ แต่อันนี้เรา stake ไว้ที่ 60 วันนะครับ จริงๆมันมี 30 60 90 แต่ 90 เนี่ยมันเต็มไปแล้ว 90 เนี่ยน่าจะรู้สึกว่าจะได้ประมาณ 8% กว่านะ ได้เยอะกว่านี้นะครับ อันนี้เนี่ยได้ประมาณ 7.79 ก็โอเค ผมก็เลยล็อกไว้ 60 วัน แล้วก็เนี่ยครับ นี่คือดอกเบี้ยที่ผมได้มานะครับ ตอนนี้ผมได้ดอกเบี้ยสะสมมา 38.42 ADA นะครับ ถ้าคิดจากราคาณปัจจุบันวันที่ถ่ายคลิปนะครับ ตอนนี้ ADA อยู่ที่เหรียญละ 91 นะครับ ก็จะเป็น 91 คูณ 38 เหรียญนะครับ ก็ดอกเบี้ย 2 เดือนได้มา 3,400 บาทเท่านั้นเองนะครับ อาจจะดูเหมือนน้อยนะ แต่จริงๆมันมีข้อดียิ่งกว่านั้นนะครับ ก็คือ เหรียญทั้งหมดเนี่ย 3,000 กว่าเหรียญที่ตอนนั้นผมซื้อไว้เมื่อ 2 เดือนที่แล้วเนี่ย มาบวกกับดอกเบี้ยสะสมที่ผมได้มานะครับ 38 นะครับ ซึ่งผมคาดว่าอีก 2 วันเนี่ยมันน่าจะเป็น 39 หรือ 40 นะครับ ผมตีรวมๆว่าเป็น 40 เหรียญไปเลยแล้วกันนะครับ ดอกเบี้ยที่ผมจะได้รับนะครับ ก็จะเป็นทั้งหมด 3,143.97 นะครับผม คำนวณกับราคา ADA ณ ปัจจุบันวันนี้นะครับที่ 91 บาทนะครับผม มูลค่าณปัจจุบันตอนนี้ของเหรียญ ADA ที่ผม staking ไว้เมื่อ 2 เดือนก่อนเนี่ยก็จะอยู่ที่ 286,101 บาทนะครับผมกับอีกเศษสตางค์นิดหน่อยนะครับ คำนวณคร่าวๆน่าจะประมาณ 80% นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด ADA ขึ้นไปสักเหรียญละ 100 บาทเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะกลายเป็น 100% แน่นอนครับ ผมก็จะขอวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของการ staking เหรียญที่ Binance ไว้หน่อยละกันนะครับ ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ข้อดีข้อที่ 1 เลยที่ได้แน่ๆก็คือดอกเบี้ยนะครับ ที่เราจะได้จาก Binance เนี่ย เขาก็จะให้ดอกเบี้ยเรามาทุกวันนะครับเขาให้ทุกวันเลย ของผมเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ 0.66 เหรียญต่อวันนะครับ แล้วเขาก็จะใส่เข้ากระเป๋า Binance ให้เราทุกวันทุกวันวันละ 0.66 นะครับ แล้วก็ข้อดีข้อที่ 2 ก็คือมันช่วยให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องการขายขาดทุน หรือว่าขายหมู หรือว่าการคัดลอสหรือว่าอะไรต่างๆนานาครับ เพราะว่าพอเราซื้อไปแล้วเนี่ย แล้วเราเอาไป stake เนี่ย แล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะขาย เราต้องการที่จะไถ่ถอนออกมาเนี่ย เราจะได้ไถ่ถอนออกมาได้ไม่เต็มจำนวนนะครับ แล้วมันก็จะทำให้ผมเนี่ยไม่อยากที่จะไถ่ถอนมันออกมา ก็คือเหมือนปล่อยลืมไปเลย แล้วอีก 2 เดือนค่อยมาดูกันว่าจะออกมาเป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งของผมก็ได้มาประมาณกำไรอยู่ประมาณ 80-90% เนี่ยครับ อย่างที่บอกไปนะครับ จาก 150,000 ขึ้นมาเป็น 280,000 นะครับ ข้อดีทั้งหมดผมก็คิดว่าน่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็คือหลักๆก็เป็นเรื่องดอกเบี้ยที่ได้ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการที่จะขายเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ เพราะว่ากว่าเราจะได้คืนมันก็ต้องรอให้ครบตามกำหนดที่เราส่งไปล็อกไว้ก่อนนะครับผม ส่วนข้อเสียก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ ก็มีเหมือนกันหนึ่งเลยก็คือถ้าเหรียญ ADA เนี่ยถึงณปัจจุบันนี้มันยังติดดอยอยู่ก็คือมันยังร่วงต่อจากทุนผมประมาณ 46 บาทตอนนั้นเนี่ยถ้าตอนปัจจุบันนี้มันไม่ใช่ 91 แต่มันอาจจะลงไปต่ำกว่า 46 เนี่ย ทุกวันนี้เอาออกมาผมก็ยังรู้สึกแบบ ไม่ได้ happy อะไรถูกไหมเพราะว่าครบ 60 วันแล้วก็ยังขาดทุนอยู่ ถึงแม้จะได้ดอกเบี้ยก็น้อยมากครับ ดอกเบี้ยที่ได้มาเนี่ยน้อยมากคือแทบจะทดแทนกับจุดที่ขาดทุนไปไม่ได้เลยนะครับ มูลค่าที่ดอกเบี้ยที่ได้มาเนี่ยต่ำมากนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่ 2 เลยที่ผมมองเห็นชัดๆนะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เทรดเก่งๆนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นสายเทรดเดอร์ที่เทรดเก่งๆเนี่ย คุณไม่ต้องส่งเหรียญมา stake ไว้หรอก คุณไปเทรดเอาคุณได้เยอะกว่านะครับ ก็คือเวลาที่ ADA มันขึ้นคุณก็แบ่งขายไปบางส่วนใช่ไหม แล้วก็พอมันย่อลงมาคุณก็กลับไปซื้อที่มันถูกกว่าเดิมครับซื้อให้ถูกกว่าจุดที่คุณขายเนี่ยคุณก็จะได้เหรียญปริมาณมากขึ้นในราคาที่ถูกลง แล้วคุณก็สลับทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆครับพอมันขึ้นขายพอมันลงคุณไปซื้อที่ราคาถูกกว่าแล้วได้ปริมาณเหรียญเพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยคุณจะได้เหรียญที่มากกว่าดอกเบี้ยที่ผมได้แค่38 ADA อย่างแน่นอนครับ60วันเนี่ยผมว่ายังไงคุณก็ได้เยอะกว่าเงิน 150,000 คุณเทรดไปเถอะผมว่าสมมุติว่าอะ คุณลงทุน 150,000 ใช่ไหมคุณอาจจะ100,000เนี่ย ถือยาวอีก 50,000 เนี่ยคุณเก็บไว้เทรดก็คือซื้อขายขายครับซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพงพอขายที่แพงมันย่อลงมาก็กลับไปซื้อใหม่อะไรเงี้ยนะ หรือว่าถ้าเกิดซื้อแล้วมันย่อลงไปก็ซื้อเพิ่มอะไรงั้นน่ะคืออันนั้นเนี่ยถ้าทำแบบนั้นเนี่ยคุณจะได้ปริมาณเหรียญ ADA เนี่ยเพิ่มขึ้นในราคาที่ถูกลงเรื่อยๆนะครับมันเหมือนเป็นการถัวเฉลี่ยราคาแล้วก็ได้เหรียญปริมาณมากขึ้นไปด้วยนะครับถ้าคุณเก่งเทรดเก่งเนี่ยคุณไม่ต้อง stake เลยมีประโยชน์กว่าแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้มี skill ที่เทรดเก่งขนาดนั้นเนี่ย ก็อาจจะทำแบบผมก็ได้ครับก็คือ เข้าไปล็อกไว้แล้วก็ปล่อยลืมนะครับพอใกล้ครบกำหนดก็มาดูแบบเนี้ยก็จะ happy ถ้าเกิดมันขึ้นนะคุณก็จะ happy แน่นอนครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับผมเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ